สวัสดี
ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ค่
ครับ
ครับผม
ะสวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้เนาะ
เป็นแนวทางความฝันเนาะค่ะเนาะ
เป็นแนวทางความฝันเนาะนะครับของเจ๊น้องในงวดที่ผ่านมาเนาะก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ลงทางช่องของพี่ชัยเนาะนะครับแต่ว่างวดนี้ก็จะแบ่งปันให้ FC ทางช่องของพี่ชัยพารวยนางรองพา
ค่ะ
ชัยนางรองพารวยครับ
รวย นะครับผมเนาะ
ก็เป็นเลขความฝันเนาะ ฝันเห็นรถยนต์นะคะ อันนี้เป็นหลักฐานเก่านะคะ
อืม อืมครับผม
อ๋อครับ
หลักฐานเก่า 8812
อืมครับผม
ครับ จริงๆจะถูกในนี้เนี่ยทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
นี่นะคะ แม่นคัน
เป็ดกับสามตัวเดียวกันเนาะพี่เนาะ
เฮาก็คิดบ่พ้อเนาะ
ครับ
อืม นะครับ
ฝันว่าถูกรถชนในความฝันน่ะไปกับเด็กน้อย
อืม
อืม
บัดนี้เด็กน้อยเป็นคนขับบัดนี้ขี่ลงอุโมงค์เนาะ
อืม
ไปชนเสาอยู่ใต้อุโมงค์น่ะ
เออ
อืม
บัดนี้แล้วก็เจ็บแขนรู้สึกเจ็บแขนในความฝัน
อืม
บัดนี้ก็เลยสะดุ้งตื่น บัดตื่นขึ้นมาสินอนลงไปอีกได้ยินเสียงกระซิบ บอกว่าเด็กน้อยอายุเท่าไหร่
อืมครับ
เหมือนเขามาย้ำ
อ๋อ
ว่าหนึ่งนะมันต้องมีหนึ่ง
อ๋ออัน
อืม
คอย
นี้ก็คือว่าไอ้ของงวดที่ก่อนไอ้งวดที่ผ่านมา
ของงวดก่อนค่ะก็เลย
อืม
เน้นให้12 11กับ18ที่ว่ามักที่สุด
อืม
อืม
ก็เลยเข้า1221มีอันคุณแม่เพิ่นถือนำอยู่แต่ว่าเพิ่นไปถือนำเจ้าอื่น
อ๋อ เออ
อืมครับ
เพิ่นไปซื้อนำเจ้าอื่นเบิดหลายเพิ่นก็เลยถือได้แต่ขาดทุน
อืมครับ
<laughs> ค่ะเพิ่นได้นำบ่หลายนะคะ
อ๋อ อืม
บัดนี้งวดนี้ไปถวายสังฆทานมาเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะ
เออ
แต่ว่าก่อนที่จะไปน่ะบ่ทันได้ว่างเนาะพี่นิว
เออ
อืมครับ
ก็เลยว่าเดี๋ยวเอาไว้ว่างก่อนจั่งสิไปพี่นิวก็เลยถามว่าฝันละบ่ว่าบ่ทันฝันแล้วบ่ทันได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นเลยว่า
อืม
พี่นิวก็เลยว่าลองขอเบิ่งก่อนติล่ะลองบนไว้ อันบ่เทื่อเพิ่นให้เนาะก็บอกเพิ่นว่าเฮาบ่ได้ตั๋วบ่ได้หยังเฮาสิไปเฮ็ดให้อยู่
อืม
อืม
บัดนี้ก็เดี๋ยวลองเว้าเบิ่งก็เลยเว้าเพิ่นเนาะว่าอัน ข้อยสิไปเฮ็ดให้อยู่เด้อแต่ว่าหั้นข้อยว่างซะก่อนเลยว่า
อืม
บัดนี้ก็เลย ให้บอกคันมีอันให้มาบอกตัวที่มันสิออกก่อนเด้อเลยว่า ตกกลางคืนมาก็เลยฝันอีหลีบัดนี้
เออ
ฝันว่าไปสิใดบุเป็นมีแต่ป่ามีแต่ดงบัดนี้ บัดนี้ไปก็ได้ยินแต่เสียงบัดนี้เป็นเสียงผู้ชายผู้เก่าที่มากระซิบบอก
อืม อืม
ว่าเด็กอายุเท่าไหร่
ครับ
เพิ่นละว่าอันถามไอ้นิวเนาะในฝันเพิ่นถามว่า งวดที่แล้วมันออกหยังเพิ่นว่า
เออ
ไอ้นิวก็เลยว่ามันออก221นั่นแหล้วเพิ่นว่า
เออ
อืม
พี่นิวพูดเป็นภาษากลางอะนะ
ภาษากลาง
อืม
มันออก221ครับอย่างนี้นะ
เออ
อืม
บัดนี้แต่ว่าเขาเว้าอีสานแถวนี้นะ
เออ
อืม
เขาก็เลยว่า คันมันออก221กะ231หั้นแหล้วบัดนี้ก็ว่า
อ๋อื
อ ม
บัดนี้ก็เลยในฝันเด้ คิดในใจก็เถียงเขาไปนี่ล่ะ231จั่งใดตั๋วซั้นบ่เลยว่า21ก็เลขตัวเก่า31ก็เลขบ่งาม
เออ
บ่มาจักเที่ยเดะ31โดนๆมาเที่ยหนึ่งเลยว่า
เออ
อืม
หรือสิเป็น23เถียงเขาในฝันน่ะแต่ว่าบ่เห็นหน้าเห็นตาได้ยินแต่เสียงเสียงพี่นิวกับเสียงผู้ชายคนนั้น
เออ เขาเป็นใครผู้ชายคนนั้นน่ะ ที่
คล้ายๆเสียงที่ว่าได้ยินอันนี้บ่แม่นฝันเดะเหมือนผีอยู่บ้าน
คล้ายๆกับเสียงที่มากระซิบ12นี่ใช่ไหม
อืม
แม่น
เออ
อืม
แล้วก็เสียงคล้ายๆแล้วก็หลังจากงวดเมื่อกี้เนาะหลังจากรถชนแล้วมีผู้ชายมาเข้าฝันนี่ล่ะว่า อั่น มาบอกเลขนี่ล่ะบอกซื่อๆนี่15 11แล้วก็
โอ
เออ
้
12แต่ว่าเว้านำไอ้นิว แน่เว้านำไอ้นิวอีกแล้วงวดที่แล้ว
เป็นเสียงผู้ชายใช่ไหม
แม่น
อันนี้ก็ว่าวนี่แล้วเนาะ
อันนี้ก็เว้านำไอ้นิวอีกแล้วเดะนี่งวดนี้
อืม
เออเออเออ
เหมือนเพิ่นโสกันมากกว่านะ
เหมือนคุยกันมากกว่าเนาะ
เอองวดที่แล้วก็เหมือนคุยกัน
อืม
บัดนี้ มันก็มาของเพิ่นอีหลี12 21
อืม
อืม
จำได้ จำได้คักเลยเสียงเป็นเสียงผู้ชายผู้เก่า
เออ
ผีผู้ชายเขาว่าสิอยู่บ้านนั่นล่ะ เพราะว่าได้ยินเหตุการณ์ประหลาดอยู่ว่าอั่น
อืม
มากระซิบใส่หูกำลังสิหลับตาลงนอนใหม่นี่ล่ะ
เออ
อืม
เด็กน้อยอายุเท่าไหร่เพิ่นว่า
อืม
อันนี้บ่ได้ฝันเดะได้ยินอีหลี
อ๋อ ครับ
อืม
ไม่แน่เนาะสัญจรเชียงใหม่นี่อาจจะออก 1 2 3ก็ได้ใครจะไปรู้
ค่ะ
อืมใช่
เนาะ
จักเดี๋ยวเถียงนำเพิ่นพร้อมเด้เจ้าจะมาให้เลขบ่งามแท้เลยว่าตั๋วซั้นบ่เลยว่าอั่น21ก็เลขตัวเก่าเลยว่า31ก็
เออ
มันออกอยู่เนาะแต่ว่าโดนๆออกเที่ย
โอ้เลขเดี๋ยวนี้อย่าประมาทนะครับเพราะว่า
เออ
อืม
อืม
เลขตัวไหนที่มันไม่เคยออกมันออกนะครับทุกวันนี้เนาะ
ใช่เช่น044อย่างนี้เลยเนาะ
อืมนะครับผมใครจะไปรู้
แต่ว่า บัดนี้เนาะได้231มาก็เลยมาเว้าให้นิวฟัง นั่งคิดอยู่เบิดมื้อว่าบ่มักเลขตัวนี้นะ
อืม อืม
อืม
บัดนี้ก็บ่ได้คิดหยังหลายดอก ค่ำมาก็เลยนอน นอนแล้วฝันว่ารถมอไซค์หาย บัดนี้ไปตลาดเนาะมอไซค์หาย นำหาปานใดก็บ่เห็น
เออ
มอไซค์น่ะ
เออ
อืม
สิเมือนี่ล่ะซื้อของแล้วนำหาปานใดก็บ่เห็นย่างไป ตลาดมันสิมีหม้องจอดรถเนาะ
เออ
ย่างไปส่องเบิ่งทุกคันทุกคันก็บ่แม่นรถเจ้าของมีแต่รถเวฟนั่นน่ะ
เออ
รถ บ่แม่นรถเจ้าของจักคัน
อืม
ตกใจแรงพี่นิวเจ้าไปจอดไว้ไสห่าหั้นนะ
อืม
นำหาซอยกันนำหา มันสิเป็นบัดนี้มันเป็นในตัวอำเภอเนาะ พู้นน่ะแถวในกลางใจกลางอำเภอพู้นบัดนี้ไปพ้อ รถจอดอยู่ข้างทางหนทางดำ
เออ
สองเลน
เออ
อืม
บัดนี้รถจอดริมทางเนาะบัดนี้หมู่ไอ้นิวน่ะ ไปพ้อหมู่ไอ้นิว ก็เลยถามว่าอั่น เห็นรถก่อนเนาะโอ๊ยนี่เด้รถข้อยเลยว่า
เออ
อั่นหมู่เจ้าก็เลยว่าหมู่ไอ้นิวก็เลยว่า นี่ล่ะรถเจ้ามาจอดไว้หยังนี่ข้อยขี่รถมาตำเลยนี่เลยว่า
เออ
อืม
แต่ว่ารถเรานั่นจอดอยู่ซื่อๆแต่ว่าเขานั่นขี่รถมาตำทางหน้าว่าซั้น
อ๋อเออ
อืม
แต่ว่าหั้นบ่เห็นนำแต่ว่าไปเบิ่งรถนั่นบุบลงหน่อยเดียว บ่ได้บุบคัก
ฝันเหมือนงวดก่อนอีกแล้ว
แม่น
เมื่อก่อนนี้เด็กเด็กขี่รถยนต์งวดนี้ขี่มอไซค์ชนเหมือนกันเลย
ค่ะแต่ว่าหั้นแตกอยู่หั้นบ่ได้หมุนส่ำงวดที่แล้ว
งวดก่อนนี่เละเลย
บุบลง โอ้ เละเบิดทั้งหน้านะคะ
รถยนต์ใช่ไหมแต่รอบนี้มอไซค์
รถยนต์ มอไซค์บุบนิดเดียว
โอ้ก็คือว่าหลังฝันหลังจากที่มีผีมากระซิบบอก231
อืม
ค่ะ
อืม
โอ
แต่ว่ามอไซ้ค์คันนี้ไปต่างประเทศนี่สามตัวดู๋ๆเดะนี่
เออ
อืม
ทะเบียนรถ 9237 มื้อนั้นมันก็ออก 923 923มื้อมันนั้น
โอ้ เออ
มีมื้อหนึ่งน่ะฝันว่ารถคันนี้น่ะ เขามาลักอยู่หน้าบ้าน เขาละม้างออกเบิด เหลือแต่โครงเหล็ก ก็เลยเว้าให้นิวฟัง บัดนี้ยามค่ำมามันไปต่างประเทศสามตัวเลย
อืม
อืม
โอ๊ย ว่าแล้วว่า มันแต่ว่าก็อาจจะมาไทยก็ได้ เพราะว่ามันคล้ายๆกัน
อืมแต่ว่า
ฝันรอบแรกน่ะ231
เออ
อืม
ทะเบียนรถน่ะ237
เออตรงกันเลย1กับ7ตัวเดียวกัน
อืม
ค่ะ
เนาะ
อืม
แต่ว่าอย่าลืม92เนาะ
เข้ามากระซิบบอก231ทะเบียนรถ
ค่ะ
237
237
237
นะ
อ๋อนะครับท่านผู้ชมเนาะ
สัญจรก็บ่แน่เนาะ
ตรงกันครับ
31 ก็เคยออกเดะ
ออกครับผม
อืม
ออกค่ะ
23ก็ออก
31วังบ่โดนนี่ตั่วเนาะ
13 12ก็ออกออกหมดนะครับท่านผู้ชม
แม่นบ่พี่นิววังบ่โดนนี่31นี่ก็ได้
อืมเอาแล้วถ้ามันออก12ขึ้นมาแล้วใครจะถูกนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็นั่นแหละก็เถียงกันในฝันน่ะเถียงกันนำเขา21จั่งใด21เลขตัวเก่าเลยว่ะ
อืม
อืม
31ก็เลขบ่งามหรือ23บ่คิดในใจ ก็เลยตื่นก่อน
เออ
อืม
นี่ล่ะค่ะแนวทาง
อืมปกติเคยฝันอย่างงี้ไหมเออแต่ว่าฝันว่า
ฝัน
รถชนหรือว่ารถพังหรือว่าขี่รถไปชนหรือว่ารถหายเงี้ยมันจะออกทะเบียนรถเนาะว่าแต่เจ๊น้องฝันงี้ทีไรออกตลอดเนาะ
แม่น แต่ว่ามอไซค์นี่บ่ทันเคยฝันว่ารถชนจักเทื่อส่วนมากสิเป็นรถยนต์
ถ้าชนนี่ออกเลย
จั่งว่าเป็นครั้งแรก ค่ะแต่ว่าครั้งหนึ่งน่ะฝันว่าเขาขโมยรถแล้วก็ถอดเครื่อง
อืม
อั่น อะไหล่รถออกเบิดเหลือแต่โครงรถน่ะนะ ออก
อืม
อืม
สามตัวตรงเลยงวดนั้น
อืม
อ๋อครับ
อันนี้ก็บ่แน่ทะเบียนรถมอไซค์บ่จักเนาะ
อืม
สลับกันเนาะรถยนต์น่ะก็มารถมอไซค์
อืมแต่ว่าไปทำบุญให้เป็นดวงจิตหรือว่าอาจจะเป็นเจ้าที่หรืออาจจะเป็นผีเนาะที่อยู่ที่บ้านไปทำบุญให้แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไม่ฝันอะไรอีกเลย
หรือว่า อั่น เดี๋ยวสิเอา231ไปเสี่ยง เพราะว่าบ่ทันได้เสี่ยงดูเนาะ
อืม
อืม
เขาก็บ่ทันมาย้ำ ปกติคันบ่เสี่ยงเขาก็มาย้ำเองนะ
อืมรอบก่อนนี่ถ้าว่าถูกเลข1221เนี่ยเขาย้ำกี่รอบ
สามคืนติด
อืม
ย้ำ
มีแต่ อั่น เด็กน้อยผู้ชายมาเลยเด็กน้อย
เออ
อั่น แต่ว่าคืนที่สองนี่ชัดเจนเลย เพราะว่าเป็นเสียงเว้ากันกับไอ้นิว
อืม
อยู่ข้างน้ำตกในป่าเพิ่นละว่า15
อืม
11 12เพิ่นว่า
อ๋อ
อืม
บัดนี้ไอ้นิวก็เลยว่าโอ๊ยเลขข้อยงวดที่แล้วเดะน่ะเพิ่นว่า มาอีหลี
ก็เลยออกเออ
แต่ว่า15นั่นตัวแรกที่เขาไปบอกน่ะ เขามาบอกมันไปต่างประเทศก่อนที่ว่าเลขไทยสิออก
อืม
บัดนี้กลับมาเลยมาเลขไทย1221
เออ
อืม
อะเป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง
ค่ะ
เดี๋ยวเอาตัวเลขให้ดูนะครับผม
ครับ นะโชว์ตัวเลขนะครับผม
โอเคเนาะ
อันนี้เป็นเลขฝันของพี่น้องนะครับผม
ผีกระซิบบอกตรงกันกับทะเบียนรถนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมครับ
231ผีกระซิบบอกทะเบียนรถ237นะครับ1กับ7ตัวเดียวกัน
บ่แน่เนาะ
เออเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะยังไงเดี๋ยว
หรือว่าก็ 32นี่ล่ะวะ <chuckles> ออกไปงวด
เอ อสวยครับ
เออเออใช่
ก่อนน่ะ
สวยสวยครับ
ใช่เนาะ เอานะครับใครจะไปรู้เนาะเลขจะออกตัวไหนนะครับเป็นแนวทางครับ
ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณเจ๊น้องมากนะครับผมขอบคุณ
โอเคเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ะ